Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่สนธิกำลังกัน สามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบค้าสัตว์ป่าได้ที่จังหวัดมุกดาหาร และเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดลูกเสือโคร่ง 4 ตัว ไปติดตามกันว่าลูกเสือโคร่งทั้ง 4 ตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปติดตามกันเลยครับ เจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ทำการเลี้ยงอนุบาลลูกเสือโคร่งทั้ง 4 ตัว ในความดูแลของเจ้าหน้าที่และสัตวแพทย์ หลังจากที่ได้ทำการตรวจยึดจากการล่อซื้อจนนำไปสู่การจับกุมผู้ที่ลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้ซื้อลูกเสือโคร่งมาจากประเทศลาว และมาขายให้กับผู้ที่ต้องการเลี้ยงเสือโคร่งตัวละ 500,000 บาท 4 ตัวรวมเป็นเงิน 2 ล้านบาท แต่ต่อมาต่อรองเหลือ 1,500,000 บาท จนนำไปสู่การจับกุมของเจ้าหน้าที่ ซึ่งลูกเสือโคร่งทั้ง 4 ตัวได้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ เพื่อจะนำไปปล่อยสู่ป่า ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าตามธรรมชาติต่อไป ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์